สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องผู้รักการเรียนรู้ทุกผู้ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาดูทิปหรือว่าเทคนิคในการต่อหลอดนะครับต่อหลอดไฟเนี่ยแทนฟิวส์นะครับ อันนี้ผมใส่ไว้ในกล่องเลยนะครับกลัวมันหล่นแตกนะอย่างนั้นก็ safety ได้นะ ถ้าเราจะเอาหลอดไฟฟ้านะครับหลอดแบบนี้นะหลอดไส้เนี่ย100 วัตต์หรือ200 วัตต์ก็แล้วแต่นะครับ <coughs> ต่อคอมแทนฟิวส์ใช้เป็นโหลดนะใช้เป็นโหลดก็คือในกรณีที่เราซ่อมภาค switching หรือภาคจ่ายไฟตัวนี้นะ ครับข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือ นะแนะนำให้เพื่อนๆปลดไฟที่เข้าขาไฟแบกนะครับ ไฟจุดนี้ก็คือไฟ125 โวลต์หรือไฟ100นะ ช่างทีวีเขาจะรู้ นะครับในชื่อว่าไฟ100หมายถึงอะไรนะครับซึ่งมันจะมาเข้าขาไฟแบกนะ ปลดออกนะครับ จะปลดตรงไฟเข้าหรือจะปลดที่ตัวทรานซิสเตอร์ Hall output ตรงขา collector นี้ก็ได้นะครับ ปลดให้มันลอยนะ ที่ปลดแบบนี้ก็คือเพื่อเราจะทำงานในส่วนของภาคจ่ายไฟนี้ หลังจากนั้น ถ้าเกิดเราจะทดสอบนะครับ เราต้องปลด นะปลดสาย degaussing ตัวนี้ออกนะ ถ้าเกิดเราไม่ปลดออกมันจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะ อย่าลืมว่าขดลวด degaussing เนี่ยความต้านทานน้อยนะครับประมาณ60โอห์มนะ ประมาณนะครับก็แล้วแต่ยี่ห้ออีกนะ นี่เราเสียบสาย degaussing เข้าไป นะก็คือ ไอตัวดำๆหรือตัว degauss นี่ครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับตัว degauss ตรงนี้ เบื้องต้นมันจะมีความต้านทานต่ำเวลาเราเปิดสวิตช์ปุ๊บไฟก็จะวิ่งผ่านเข้ามาที่ degauss ตรงนี้นะ คือลวดตัวนี้นะ เมื่อความต้านทานมันต่ำเดี๋ยวลวดก็ความต้านทานต่ำไฟ AC จะเข้ามาตรงนี้เยอะ ผลคือหลอดตัวนี้จะติดสว่างจ้าเลยนะ มันก็จะเปรียบเสมือนกับ คือในทางช่างเราถือว่าถ้าเกิดหลอดนะเงื่อนไขคือถ้าหลอดตัวนี้สว่างก็คือมีการช็อตหรือลัดวงจร แต่ในกรณีถ้าเราเสียบตัวนี้ไปปุ๊บ มันสว่างเนี่ยจะไม่เกี่ยวกับการช็อตหรือลัดวงจรนะครับแต่เป็นเพราะว่าไฟมันวิ่งเข้ามาตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาลองดูนะ ดูด้านล่างให้ดีนะครับ ตะแคงขึ้นเลยแล้วกันนะ ตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจนะครับเราไปคร่อมแล้วเราไม่ได้ถอดสาย degaussing ออก มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ปกติแล้วถ้าเราเปิดสวิตช์ปุ๊บเนี่ยหลอดมันจะติดแดงสว่างโล่เลยนะครับแต่เนื่องจากว่าตัวนี้มีรีเลย์นะครับตรงนี้คือรีเลย์ตัวสีดำตรงนี้นะครับซึ่งตัวนี้จะถูกสั่งงานมาจาก
ดูสอง ได้อยู่นะ
CPU เป็นรีเลย์ต่อไฟ AC เข้ามาที่
ดูนะครับ
degaussing
ปึ๊บ ปื๊ด ปื๊ดโอ้ยเดี๋ยวพัง แค่นี้ก่อนนะครับดูแค่นี้นะ เห็นว่าหลอดไฟสว่างจ้าเนาะ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ปื๊ด
ดังนั้นเวลาที่เราซ่อม switching นะครับ หรือภาคจ่ายไฟตรงนี้ ก็ควรถอดสาย degaussing ออกเลยนะครับ เมื่อเราซ่อมเสร็จทุกอย่างตอนประกอบแล้วค่อยมาเสียบอีกทีหนึ่งนะครับ